เหมือนว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะอัดฉีดไม่อั้นครับแข้งตัวท็อปของแมนซีรอไว้เลยครับรับ2ล้านปอนด์หนอเข้ากระเป๋าหากว่าคว้า3แชมป์ได้ในฤดูกาลนี้ครับมาตามกันหน่อยครับ อันนี้เป็นรายงานจากสื่ออย่างเดลิเมลครับบอกว่านักเตะตัวท็อปของแมนซิตี้สอจะได้โบนัสคนละ2ล้านปอนด์หากพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้ในฤดูกาลนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับผ่านเข้าถึงรอบตัดเชือกของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นที่เรียบร้อยครับถือว่าเป็นครั้งที่3ติดต่อกันหลังชนะไบเยิร์นด้วยสกอร์รวม4-1เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับนอกจากนั้นแมนซีจะเจอกับเชฟฟิลด์ครับในเกม FA ครับรอบรองชนะเลิศวันพรุ่งนี้ด้วยก่อนจะเจอกับอาร์เซนอลที่ลุ้นแชมป์ด้วยกันกลางสัปดาห์นะครับโอ้โหโปรแกรมชุกเหมือนกันรายงานล่าสุดเปิดเผยว่าระบบการจ่ายเงินโบนัสของแมนซิตี้ถูกวางโครงสร้างเกี่ยวกับผลงานของบุคคลมากกว่าการตกลงนำเงินก้อนโตเนี่ยไปแบ่งๆเท่าๆกันภายในทีมครับคาดว่าโบนัสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษจะอยู่ที่ราวๆ 200,000 ถึง 900,000 ปอนด์ขณะที่การชูถ้วยแชมป์ FA ครับจะน้อยกว่านั้นนะครับรวมไปถึงนักเตะชั้นนำอย่าง KDB คิวเดบรอยครับจะได้รับเงินโบนัสก้อนโตมากกว่า1ล้านปอนด์หากว่าพาทีมชูถ้วยบิ๊กเอียร์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้นั่นเลยทำให้รวมแล้วนักเตะระดับท็อปของแมนซิตี้เนี่ยน่าจะโกยเงินโบนัสเข้ากระเป๋าไม่น้อยกว่า2ล้านปอนด์ครับหากว่าประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในฤดูกาลนี้ได้นะครับโอ้โหได้กันคนละ1ล้าน2ล้านปอนด์อย่างเงี้ยมันก็โอ้โหยิ้มบานชั่วหน้ากันเลยหรือเปล่านะครับโอ้โหต้องมาตามว่าจะได้โบนัสแบบนี้จริงๆหรือเปล่าถ้าคว้าแชมป์ทริปเปิลแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ FA ครับนะครับโอ้โหลุ้นไปยาวๆเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม